กรมประมงฟอร์มช่างได้ส่งผู้เชี่ยวชาญ เข้าเช็คสภาพน้ำในเขื่อนคุมหลี นี่คือเขื่อนที่ฟอร์มช่างใช้ในการฝึกหน่วยรบพิเศษ หากใครลุกล้ำอธิปไตยฟอร์มช่างก็จะโดนหน่วยนี้แหละครับจัดการ โดยปกติฟอร์มช่างทั่วไปจะไม่ถูกกับน้ำ ถ้าพวกเขาโดนน้ำจะรู้สึกเหมือนเป็นสังคัง หรือพูดง่ายๆกว่านั้นก็คือพวกเขาแพ้น้ำสะอาดนั่นเอง แต่หน่วยนี้ถูกฝึกมาให้เป็นชุดจู่โจมพิเศษใต้น้ำ ฝึกกันโหดขนาดไหนก็ดูเอานะครับ ตีนถีบตกน้ำเลย ในหมวดหมู่ของฟอร์มช่างก็จะมีอยู่หลายหน่วย ทั้งหน่วยจู่โจมทางบกและหน่วยจู่โจมใต้น้ำ และที่หลายคนเห็นอยู่นี้ก็คือหน่วยเสบียงฟอร์มช่างนะครับ ถึงแม้แดดจะแรงขนาดไหนเขาก็ไม่ยอมถอดหมวกกันน็อก นี่คือคนที่ศรัทธานกคุมหลีอย่างสุดหัวใจ และนี่คือหน่วยล่อตีนแห่งฟอร์มช่าง พวกเขาจะประจำการอยู่ที่รถแห่หรือไม่ก็งานหมอลำ เพื่อล่อบาทาให้มาประทับที่ใบหน้า ด้วยท่าเต้นที่ยียวนกวนประสาททำให้ตกเป็นเป้าหมายของบ้านใหญ่ได้ง่าย หน่วยนี้ทุกคนจำเป็นต้องมีขายาวไม่งั้นจะหนีไม่ทัน ยิ่งขายาวมากเท่าไหร่นั่นหมายถึงโอกาสรอดชีวิตมากเท่านั้น นี่คือผลลัพธ์จากศูนย์วิจัยฟอร์มช่างของเรา ที่เน้นพัฒนาฟอร์มช่างให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ที่เห็นอยู่นี่ก็คือตัวทดลองหมายเลข0แค่ก้าวเดียวของเขาสามารถข้ามแม่น้ำโขงได้เลยไพ่ตายและอาวุธลับของฟอร์มช่างที่เร่งพัฒนา ณเขื่อนคุมหลีเข้าสู่ช่วงคัดเลือกฟอร์มช่างมาเป็นร่างทรง ในที่สุดทางศูนย์วิจัยของเราก็ค้นหาฟอร์มช่างที่สามารถเข้าถึงสัจธรรมแห่งนกคุมหลี หลายปีที่เราพลิกแผ่นดินตามหา ในที่สุดเราก็เจอคนที่มีคุณสมบัติจะกลายเป็นสถิตร่าง เขาคือบุตรแห่งนกคุมหลี คนที่เข้าถึงวิถีแห่งฟอร์มช่างขั้นสูงสุด ซึ่งฟอร์มช่างบางส่วนไม่พอใจกับการคัดเลือกสถิตร่างครั้งนี้ พวกเขาก็มองว่าตัวเองเข้าถึงแก่นแท้แห่งนกคุมหลีเหมือนกันทำไมถึงไม่ได้รับการคัดเลือกให้เป็นสถิตร่าง ศูนย์วิจัยฟอร์มช่างของเราคัดเลือกมาแบบโปร่งใสอย่างแน่นอน และไม่มีการลับใต้โต๊ะใดๆทั้งสิ้น ฟอร์มช่างคนไหนที่เข้ามาป่วนพิธีศักดิ์สิทธิ์เราจะแบนไม่ให้เข้าเขื่อนคุมหลีตลอดชีวิต และจะลงโทษโดยการจับอาบน้ำถูสบู่ด้วย การที่ฟอร์มช่างคนหนึ่งจะเป็นสถิตร่างได้ พวกเขาต้องมี 3 ลักษณะศักดิ์สิทธิ์ 1 เข้าถึงวิถีแห่งฟอร์มช่างขั้นสูงสุด 2 เข้าถึงแก่นแท้แห่งนกคุมหลี และ 3 อันสุดท้ายสำคัญมาก นั่นคือการบรรลุสัจธรรมแห่งนกคุมหลี ซึ่งฟอร์มช่างส่วนใหญ่ก็ไม่สามารถบรรลุข้อ 3 ได้สำหรับฟอร์มช่างคนไหนที่ไม่ได้รับการคัดเลือกก็สามารถมาบำเพ็ญประโยชน์ที่ศาลเจ้าพ่อคุมหลีได้เผื่อท่านจะเห็นใจแล้วรับไปเป็นบุตรแห่งนกคุมหลีคนต่อไป โอกาสรอบหน้ายังมีขอให้ฟอร์มช่างทุกคนเตรียมตัวเตรียมใจไว้ให้ดี หลังจากที่เกษตรกรคุมหลีของเราได้ทดลองใช้ปุ๋ยตาฟอร์มช่าง ผลผลิตที่ได้ออกมาก็พร้อมส่งออกล็อตใหญ่ และเตรียมนำไปแปรรูปในโรงงานรีไซเคิล ปุ๋ยตาฟอร์มช่างของเราปราศจากสารเคมี มีแค่จุลินทรีย์เท่านั้นที่เหลืออยู่ รับรองได้เลยว่ากินเข้าไปแล้วไม่กลายพันธุ์แน่นอน ถ้าใครได้ลองแล้วอาจจะเห็นภาพว่ามีตำรวจคอยเดินตามหลังอยู่ตลอดเวลาทำให้เกิดอาการหวาดระแวงเกิดขึ้นเล็กน้อย ซึ่งเหล่าทรงเอเขมรคือคู่ค้ารายใหญ่ของเรา รอบนี้พวกเขาจะสั่งแป้งของเราไปทำแป้งเสน่ห์ทำให้สาวๆเห็นหนุ่มสองคนนี้ที่มาหอมแก้มเป็นพี่ณเดชน์กับมาริโอเมื่อแป้งได้สัมผัสกับตัวหญิงสาวไอ้สองคนนี้บอกโอ้เธอหวานเจี๊ยบการเก็บเกี่ยวผลผลิตแต่ละรอบต้องใช้พลังงานไปมากขนาดเติมมาแล้วหลายรอบก่อนจะลุยงานก็ยังไม่ไหว ต้องให้เหล่าผู้ศรัทธานกคุมหลีได้พักก่อนเดี๋ยวจะน็อกเอา เดี๋ยวจบงานแล้วจะแบ่งผลผลิตให้สักเข่งสองเข่งนี่แหละ ก็ยังมีฟอร์มช่างบางกลุ่มที่งานยังไม่เสร็จก็แอบพากันมาโกงแล้วนะครับ ทางศูนย์วิจัยฟอร์มช่างของเราไม่พอใจนะครับทำอย่างนี้ ลูกค้ารายใหญ่ทรงเอเขมรก็รอของอยู่ เดี๋ยวจะหักค่าจ้างเหลือแค่ท่อมขวดหนึ่งพร้อมมันอีกสองหัว และจะส่งพวกเขาไปซ่อมวินัยในค่ายฝึกพิเศษ ก็ขึ้นลงอยู่อย่างนี้แหละครับทั้งวัน โทษฐานขัดคำสั่งบัญชาของนกคุมหลี และถ้ายังไม่เชื่อฟังอีกทางเราจะจับอาบน้ำเลยนะครับ ซึ่งเป็นการลงโทษที่โหดร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ฟอร์มช่าง ทางเราก็ไม่อยากจะใช้วิธีนี้หรอกมันกระทบจิตใจพวกเขามากเกินไป